ก่อนที่เราจะไปฮอยอันเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติฮอยอันให้ฟังกันนะคะ ฮอยอันเป็นเมืองขนาดเล็กริมฝั่งทะเลจีนใต้ทางตอนกลางของประเทศ Vietnam ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดกวางหนาม มีประชากรราว แปดหมื่น คน ในอดีตเคยเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในปี พศสองห้าสี่สอง องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเขตเมืองเก่าของฮอยอันให้เป็นมรดกโลก ด้วยเหตุที่ว่าเป็นตัวอย่างของเมืองท่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีการผสมผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมทั้งของท้องถิ่นและของต่างชาติไว้อย่างมีเอกลักษณ์
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Khaning ก็อยู่ที่ฮอยอันแล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่โรงแรมมิสเซนโฮมสเตย์นะ จะมารีวิวห้องนะคะ นี่ Khaning อาบน้ำไปแล้วเรียบร้อยก็ช่างมันเถอะเนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็มีของเครื่องใช้ครบอยู่ แต่แอบงงสองตัวนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษไว้ให้ อ่า แล้วก็เอาของวางเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเตียงคู่เหมือนเดิม เตียงค่อนข้างใหญ่เลยนะทุกคน ตกแต่งเรียบๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีแอร์ ตู้เสื้อผ้า มีตู้แป้งนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ ยับเยิน หน้าต่างก็จะมองออกไปก็จะเห็นเห็นอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยเห็นอะไรนะ แต่ดูออกอยู่ว่าอยู่ฮอยอัน เพราะว่ามันจะมีความเหลืองๆอย่างนี้ มีความเก่าๆ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นเรือกระด้งกันนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติเรือกระด้งย่อๆให้ฟังนะคะ
มาฮอยอันพลาดไม่ได้กับเรือกระด้ง พาไปนั่งเรือกระด้งที่ฮอยอัน เรือกระด้งถูกจัดเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวถือว่าเป็น signature ของหมู่บ้านฮอยอันเลยทีเดียว ถ้าไปถึงฮอยอันแล้วไม่ได้ไปนั่งเรือกระด้ง คงพูดไม่ได้เต็มปากว่าไปถึงฮอยอัน แล้วทำไมคน Vietnam ถึงใช้เรือกระด้ง สำหรับเรือกระด้งเป็นเรือที่ชาว Vietnam ใช้จริงๆในการประมงนะคะ เพราะว่าสมัยฝรั่งเศสปกครอง Vietnam จะเก็บภาษีเรือแพงมาก ชาว Vietnam จึงประยุกต์เรือทรงกลม และบอกฝรั่งว่านี่ไม่ใช่เรือแต่เป็นกระด้งหรือตะกร้าขนปลา เรือต้องทรงยาวแต่นี่ทรงกลมเลยไม่ต้องเสียภาษี และใช้ในการประมงมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมนะคะ เขาก็จะให้ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างนะทุกคน เป็นเหมือนบ้านก็ดีนะสะอาด อ๋อ อ่านว่าบาล็อกเหรอ coconut ใช่ปะ ไม่แน่ใจอีกภาษาเขา แต่มันคือ bucket boat ถึงแล้วนะทุกคน ก็กำลังจะเดินเข้าไป ไป let's go มีความเป็นบ้านๆหน่อยนะทุกคน ก็ลองดู น่าจะแบบ โหเป็นเรือกระด้ง เป็นกระด้งที่ใหญ่มากอะ ถางฟ้าทั้งตำบลได้เลย โอเค thank you เย้ ไป let's go Have fun. โอ้เขาพกแว่นมาวะแต่เขาไม่พกมาให้ฉัน น้องชายฉันนี่มันเป็นคนอย่างไร เย้ ไปไง ช่วยเขา อ๋อ ตรงนี้นะมาเที่ยว โอเค อันนี้มาทำงานแลกเงินหรือเปล่า ไม่เคยพายเรือกลมๆอ่ะพายแต่เรือแต่อะไรนะ เนี่ยเรือแบบแบบเรือสีฟ้าอย่างเงี้ย พายลางเขาพูดว่าอะไรนะพายลางอะไรนะ
ให้เลย ให้ลังจำบึดจำบึด ให้เลย
<laughs> เขายิ้ม
ฮะ
เขายิ้ม เดี๋ยวนะ พายลางจ้วงจ้วงบึดจังบึดรู้สึกว่าน้ำมันเชี่ยวมากเลยนะทุกคน นี่เรือเยอะมากเลย เรือเยอะมาก ถ่ายนักท่องเที่ยวอ่ะ โอ้ หิวข้าวเสร็จแล้วก็มาพายเรือ บึดจำบึดบึดจำบึด แล้วก็จะเลี้ยวมาตรงนี้นะ เท่าที่เราดูรีวิวมา คือเขาจะพาล่องไปตามร่องน้ำนะคะ เป็นแบบเหมือน ระหว่างกลางต้นไม้อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็จะใส่หมวกตัวนี้นะ หมวกแบบนี้ ฮะ อ๋อ
Photo
photo
photo.
โอเค thank you ตรงนี้เราถอด เสื้อชูชีพถอดถ่ายรูปได้นะทุกคน โอเค เราจะเป็นผู้สาว Vietnam นะจ๊ะหนึ่งวัน เนาะถ่ายไม่ถ่ายดิ
เขาเริ่มเล่นกันแล้ว นี่เขาจะหว่านแหหรือเปล่า คนเป็นนางแหนะคะ เออเป็นไงอะ หมวกลายดอกด้วยอะ แบวปะ ร้อนไหม ร้อน ต้องนิดนึงอะเนาะคนทุกคนทำไมรู้สึกว่าขาวจัง ถึงแล้วทุกคนเรากลับมาแล้ว
Oh, okay. Money, tip. Money tip.
โอเค
One correct, two correct. One correct, two correct. Baby, small, small. Baby, one, one correct.
อ๋อ
Okay.
No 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 no
Ah, no problem. Baby, okay.
ค่ะ
Khả năng chọc cái
Thank you ทิปไปนะทุกคนเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วก็ถือว่า น้องบอกแปลก ถือว่าผ่านนะคะสำหรับคำว่าแปลกของน้องดิฉัน Let's go.
ก็ราวๆประมาณแสนเจ็ดเพราะว่ารวมรวมทิปแล้ว นั่งคันเดิมกลับนะคะ อู้ It's so amazing.
Yeah. What? Uh, come back uh, hotel.
Yeah,
Yeah.
come back to hotel.
My brother send uh, photo uh, sau Hoi An.
Selfie photo. แดงไปแล้วเรียบร้อยทุกคน ไม่ใช่ลิปนะ ก็คือแดง ไปกินข้าวนะทุกคน หลังจากที่เราหิวกันมาเนิ่นนาน เราลืมกินข้าวไปแล้ว เราบอกเรากินข้าวแล้วเราจะไปหาอะไรกินก่อนที่มันจะขึ้นเรือใช่ปะสุดท้ายมันไม่มีอะไรกินเลยเว้ย สุดท้ายก็เลยลงเรือมาแบบหิวๆแล้วเขาก็ใช้พายเรืออีกต่างหาก ฮอยอัน Museum มองไม่เห็นป้ายแล้ว คนแถวนี้ใส่หมวกกันน็อกแทบทุกคนเลย นี่เรื่องจริงแล้วก็ Khaning เริ่มบอกนะคะ Vietnam ขับรถชิดขวาพวงมาลัยซ้ายนะทุกคน นี่ร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็เขาบอกว่าร้านตัดชุดที่เนี่ยคือมันเยอะมากเหมือนกัน นี่ เห็นป้ามีแต่ร้านตัดชุด ฮอยอันเป็นเมืองแบบเหมือนเมืองสีเหลืองเนาะ แล้วก็คนจะบีบแตรเป็นเรื่องปกตินะคะ เขาบีบเพื่อเตือน ไม่ได้แบบว่าโมโหหรือโกรธใครมานะทุกคน นี่ก็จะมีโคมอย่างนี้ด้วย โอ้ร้านนี้น่านั่งมากเลยทุกคน ได้เรื่องแล้ว ก็คือเขาจะให้มาซื้อขนมปังนะทุกคน เป็นขนมปังที่เขาแนะนำสำหรับเมืองฮอยอัน เขาให้มาซื้อลองชิมขนมปังร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมากในฮอยอันใช่ไหมพยักหน้าทำไมพูดสิ
ไม่รู้ว่าอร่อยเปล่า
ก็ต้องมาลองดูเขาแนะนำเขาสาวพามาแวะเลยนะทุกคน
ขอแนะนำ
เดี๋ยวเขาไปกลับรถแล้วก็วนมาเราจะสั่งกัน ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรด้วยเพราะว่าสั่งไม่เป็นด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะได้มาแล้วเป็นขนมปังแบบ มาลองชิมที่พี่เขาแนะนำนะคะ นี่นะทุกคนมันเป็นขนมปัง แล้วก็ยัดไส้ด้วยหมูบาร์บีคิวเขาดีมากเขาพาขับไปวนไปซื้อนะไม่คิดค่าขับเพิ่มด้วย ยังไม่ถึงเนื้อแต่ขนมปังกรอบมากอร่อยของน้องรสชาติหมูกระเทียม อืม อร่อยทุกคน อร่อยนะเนี่ย อืมเริ่มเจอผักอ่ะทุกคน ดีเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน นี่เขาจะให้ถอดรองเท้าอย่างนี้นะ แล้วก็ มีจักรยานให้ด้วย บอกเขาแล้วแหละว่าตอนเช้าจะออกไปปั่นจักรยานเล่น จักรยานใส่นะคนละคันแข่งกัน เดี๋ยวเราจะไปตลาด เขาเรียกว่าตลาดเก่าเมืองฮอยอัน ไปแล้วค่ะเดิน นี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะมี ร้านนวดอะไรเงี้ย นวดนวดจริงๆนะ ก็ คนจะบีบแตรเยอะเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ทูโบนริเวอร์เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกัน แต่ตอนนี้เราไปหาน้ำกินดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เป็น street ของตลาดเมืองเก่าของ ฮอยอัน สวยมากเลยอ่ะ เขาจะประดับด้วยไฟแล้วก็ โคมของที่เนี่ยคล้ายๆโคมจีนปะ โคมไฟ เรือก็จะมีโคมเรือละสองโคม เท่าที่เห็นเลย เราได้เป็นโค้กมานะ เป็นน่าจะเป็นรูปสะพานมังกรแน่เลย นี่ได้น้ำกิน อ๋อ pay this โอเค yes pay แสนนึง You see the right now, so no waiting. ข้างล่างเขาน่าจะมีไฟแช็กเราไปปล่อยบนเรือต่อ
อืมคนเมื่อกี้เขาถามอยู่
มีใช่ปะ
ข้างล่างมีไฟแช็กให้
ก็เมื่อกี้จะพูดว่าตั๋วใบเนี้ย คือถ้ามาหนึ่งถึงสามคนอ่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นรวมแล้วหนึ่งถึงสามคนเลย แต่ถ้าสี่ถึงหกคนอ่ะ จะอยู่สองแสนสองแสนดองทุกคนสะพานสวยมาก
พาร่องเรือยามค่ำคืนที่แม่น้ำทูโบน เป็นแม่น้ำที่อยู่ติดกับบริเวณย่านเมืองเก่าฮอยอัน เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้เรือสัญจรไปมา และยังมีการออกหาปลาอีกด้วย ซึ่งจะมีเรือให้นักท่องเที่ยวได้ลองร่องเรือไปตามแม่น้ำทูโบน มองเห็นอาคารสวยๆทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ก็เป็นการได้เห็นฮอยอันในอีกมุมหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
You.
Coming เนี่ยตัวมา
Hi, where you from? Where you from?
Thank you.
Where you from?
I'm from Thailand.
ใช่
Thailand.
อ๋อ โอเค ฟังสำเนียงไม่รู้เรื่องนั่นเอง อ้าวลอย นี่นะของเรายังไม่ได้ลอยโอเค เย้
Lee, hi, photo, photo.
Photo for me. นี่นะเขาจะเป็นเรือพายแบบนี้นะทุกคน ว้าว
Qua chiến rồi đây.
เป็นโคมที่ลายสวยมากเลย ว่าไหม
Qua chiến. Chị cái thứ tư chứ. À, tôi qua, tôi qua.
ตรงนู้นเมืองเก่านะทุกคน
À.
ล่องเรือแม่น้ำทูโบน ที่สวยจริง ของจริงสวยมาก จะบอก ในรูปถ่ายไปอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่จะบอกว่าของจริงสวยมาก แสงสีคือมันดีมาก What's your name? What's your name?
What's your name? Yeah, Ichilang.
มิชิลับ
Yeah.
มิชิลับ
Me, yeah.
<laughs>
Me, hi. Two one. So two one.
ทูบน River ทูบน
River. Yeah. Me, hi. Four minutes.
อ๋อโอเคโอเค
Four minutes. Yeah.
อ๋อ
สี่สายรวมกัน
แม่น้ำมันอยู่ติดกันขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ หมายถึงไหลมารวมกันหรือเปล่าอ๋อ
ก็ใช่ไง
ไหลมารวมกันที่นี่สี่สาย สมกับเป็นเมืองเก่ามากเลยนะ ร้านอาหารอะแต่งคล้ายๆกันแต่มันก็มีความแตกต่าง แต่มันก็สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะล่องเรืออยู่ตรงนี้ ยี่สิบ นาทีนะคนเอาเสียงหาย ล่องเรือประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ วันนี้อากาศก็เย็นๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ร้อนอบอ้าว สดชื่น ว้าว อืม ร้านนี้สวยมาก เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ลอดใต้เรือเลยทุกคน เอ้ย ลอดใต้สะพาน ไม่รู้เขาอยู่เลยเฮ้ย อยู่ดี อยู่ดี โอ้ ตรงนี้สว่างมากเลย นั่งเรือร่อง
ลงลงลง ไม่อุ้ย หลบกันนะทุกคน เพราะว่า อุ้ยโน้ตหลบลงมา หลบลงมา โอ้ย รอดพ้นจากสะพานมาได้อีกค่ะ นี่นะ ว่าแล้วทำไมไทยแลนด์จังเลย ดูนี่นะ คือ กางเกงช้าง ลืม ลืมจริงๆว่าใส่มา
อ่าฟิลิปปินส์
จะมีร้านเททูอย่างนี้ด้วยนะทุกคน เออ แปลกตาดี อันนั้นไม่ใช่นกจริงๆนะทุกคน เป็นนกปลอมอ่ะ เนี่ย เป็นนกที่เขาถืออยู่อะ นี่ฉันนะบอกแล้วฉันหน้าเหมือนลูกครึ่ง ถ้าคนไม่เห็นกางเกงช้าง เอ๊ะหันไปดูกางเกงช้างที่ฉันเลย เฮ้ย I'm from ยูนปี ญี่ปุ่น ไม่แก้เลยอ่ะ ได้แล้วนะทุกคน เป็นชุดสีชมพู What's the name?
Áo dài. Áo dài.
Outside.
Yeah.
Outside name? Dress?
Hả?
Name dress?
Name áo dài.
Outside.
Yeah.
จ่ายตังค์ เราต่อเขาเหลือ หกแสน แต่เห็นเขาบอกว่าไปซื้อที่ตลาดอะไรสักอย่างจะถูกกว่า ตอนนี้เราก็ไม่เป็นไรนะ
How about for you?
That's good.
I have for men also. Here.
ห้า
ให้ได้มา
หมื่น จริง
เออ
ผลได้ละ อันนี้ ไป
นะเราทะลุมาอีกซอยนึงแบบงงๆก็คือมาซื้อเสื้อนะ เขาให้ทะลุซอยมา เราก็เลยทะลุซอยมาแล้วเราก็กลับ
ตอนนี้เราก็ มาอยู่แถวๆร้านโคมเยอะๆนะ เขาเรียกว่าโคโคย
นี่นะ นี่ก็เป็นร้านโฟม ร้านโฟมจะเยอะมากๆเลย โอ้ มาดูเมนูนะคะ ร้านนี้ ไม่ได้นั่งริมๆนะ คนเยอะ อยากนั่งริม
Take the pork.
อือฮึ Bowl
And you roll.
ม้วน
Yeah.
Roll.
This one peanut sauce, this one sweet and sour fish sauce. You can choose the one.
อ่า โอเค thank you. ลองชิมน้ำจิ้ม งับ อร่อยปะ อร่อย ครั้งแรกที่มันบอกว่าอาหาร Vietnam อร่อย ลองชิมซอสนี้ บอกเปรี้ยวๆเค็มๆเหมือนเดิมปะ
ไม่เหมือน ดมแล้วไม่เหมือน
เขาบอกว่าเปรี้ยวๆเค็มๆนะ
Yeah, fish sauce with a spinach sauce. Enjoy.
Thank you.
Enjoy. Thank you.
นี่อร่อยกว่า
อันไหน น้ำจิ้มนี้อร่อย โอเค Nice meal. งับ เมนูนี้คือแหนมเนืองนะคะ แต่ว่าเป็นแหนมเนืองของ Vietnam
สั่งหอยมาสองเลยเหรอ
ก็อันเนี้ยให้ เอาออกจากไม้ แล้วเราก็เอาผักใส่
เฮ้ยแต่น้ำจิ้มน้ำพริกน้ำปลาก็อร่อยเหมือนกันด้วยเอออร่อยกว่าด้วยเอ้า มาลอง
คน Vietnam ชอบกินผักนะ
น่าจะจริงว่ะ
คือเมนูทุกเมนูต้องมีผัก อันนี้พูดเรื่องจริง
สังเกตว่าคน Vietnam ไม่มีแทบจะไม่มีคนอ้วนเลยด้วยเออแทบจะไม่มีคนอ้วนเลยด้วย
ไม่แต่อันเนี้ยเรื่องจริงพี่ไปอ่านแล้ว เขาบอกว่า เออประเทศนี้ชอบกินผัก อ่ะแล้วก็ม้วนนะทุกคน ม้วนไปเลย
ม้วนม้วน ก็เหมือนเหมือนปอเปี๊ยะเฮ้ยแต่น้ำพริกน้ำปลาก็อร่อยนะเว้ยเดี๋ยวลอง
อืม อันนี้อร่อย มันมีรสชาติอ่ะ
เออลองเอ้ยแต่ลองพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาอร่อย
จริงเหรอ
เออ
จิ้มเยอะปะ
ก็พอแล้วแค่นั้นแหละ
จิ้มไปแล้วเยอะนะด้วย
ไม่ไม่แล้วอร่อย เพราะว่าแม่งเค็มๆเผ็ดๆเปรี้ยว
อืม
ๆใช่ไหม
ร้อน
พริกน้ำปลาอร่อยกว่า
อืม หอมอ่ะมันมีใบอะไรอย่างหนึ่งที่เขากินอ่ะ
ไม่เอานะไอ้ใบ
มันจะมีใบอะไรสักอย่างหอมหอม
มันจะมีใบอะไรไม่รู้อะแมงแมงกินแมงแมงกูโคตรเกลียดเลยอะไม่รู้มันคือใบไหนด้วย แล้วใส่มาซะเยอะเลยอะ
สาระแหน่เปล่า
ไม่รู้ว่าไม่น่าใช่ไม่น่าไม่ใช่ในเมนูเนี้ยเมนูนี้ยังไม่เจอ
อ๋อใบขนขน
เออตั้งแต่วันแรกยันวันสองวันสองกูก็เจอ
<laughs>
ไม่รู้คือใบอะไร
อร่อยมาก อืมอร่อยว่ะ
อร่อยเหรอ
ลองนี้ อันนี้มันไม่ติดทะเลนะอาจจะไม่สดเท่าไหร่
น้องหอย
นางรม แต่สุกแล้วนะแม่
แต่แม่ด่า
บอกสุกแล้วจิ้มซีฟู้ด อันนี้ของเขานะ
เอ้ยแล้วเราสั่งสั่งข้าวมาใหม่เรากินอะไรกับข้าวเนี่ย
ไม่รู้ เขาจะมีหอมเยอะๆอร่อยนะ
ไม่เคยกินหอยนางรมสุก
จิ้มราดไปเลย อร่อยนะแบบของเขาอะ แปลกๆแต่อร่อย มันมีความถั่วแล้วก็หอมก็มีความหวานหวานน่าจะใส่ซอสอะไรมาสักอย่าง แล้วก็มาผสมกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาไม่เหมือนของไทยนะบอกก่อน แต่โดยรวมอร่อย ร้านนี้ผ่าน สิบเต็มสิบเท่าไหร่
ให้แปดเอา
เก้าจุดห้าแต่หอยนางรมอร่อยอยู่นะแต่ก็ยังคิดว่า มีร้านที่อร่อยกว่า กินกัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ กูสวยแต่มึง no handsome man
เดี๋ยวยังไม่จ่ายตังค์ด้วย
<laughs>
บิด
ขำปะ
รีบกินดิรีบกลับแล้ว
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับฮอยอันตอนกลางคืนแสงสีสวยงามมากเลยโคมฮอยอันมีความแตกต่างจากโคมปกติไงเขาจะมีลายแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม นี่ลายอย่างนี้ บนเรือก็เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะแบบมีลวดลายสวยงามเลยแหละทุกคน ไปแล้ว ไปพักแล้วนะทุกคน ฮอยอัน เย่ กลับห้องแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้อง เจอทำไมอีก แต่ก็ต้องเจอแหละ นี่นะ
ไม่เหมือนเลยเหมือนนะ Eighty ก็คือแปดหมื่นบาทแล้วพูดอย่างนี้นะ
เปิดเหมือนดอง
Eighty ดอลตอนนี้เป็นแบงค์ห้าพัน นี่เป็นแบงค์สองหมื่นแล้วก็อันนี้จะเป็นแบงค์ห้าหมื่น มีโรงแรมข้างหน้าตรงแบบอย่างเงี้ยถนนเส้นเนี้ยถ้าใครจะมาพักลองดูดีๆนะของ Khaning ต้องเดินเข้าไปในซอยนิดนึงเอ่อก็ไม่ไกลหรอกแต่ก็ถ้าพักตรงนี้ก็จะได้ดูวิวสวยๆด้วย เหมือนแหละปลาหมึกเลย
ก็ก็หมึกบ้านเราอะเอ้า
แค่ไม่ไม่บดด้วยนะ
ก็หมึกบ้านเราอะเอ้า
เขาบดมาให้นิดเดียว ความเหนียว อันนี้คิดว่าปลาหมึกไทยอร่อยกว่า พอมันไม่บดแล้วมันแบบมันเหนียวมันเหนียวกว่า
Except for that first night, the two kids under that moonlight.